ไอ้ยิ้มหวานยิงฟันด้วยยิงฟันด้วยลูก เอ๋ยฟันน่ากลัว แล้วก็จุ๊จุ๊แม่จุ๊หน่อยจุ๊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 กันหน่อย
เขาทำหน้าบุ๋ยๆยังไงอ่ะ
บุยบุยไงลูกบุยบุยไง บุยบุยลูกบุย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 
โนรักป้าป๊าไหม
เรารักตามไหมคะ
โนรักป้าป๊าไหมบอกสิ
คืนนี้ป้าไปเที่ยวได้ไหมลูก
บอกสิป้าป๊าไปไม่ได้บอกสิ พูดสิลูก
คืนนี้นอนกับใครคะ นอนกับใครคะ อุ้ยอันนี้ตุ๊กแกนี้แม่ขอนะ
ปากหนูมีอะไรอ่ะ
ปากหนูมีอะไรคะ
ฮะ เปียโนเป็นโนเก็บผ้าถ่ายรูปสิเช็คถ่ายรูปสิ ยิ้มหวานสิยิ้มหวาน
เหมาเหมา
วันนี้โนช่วยป้าทำอะไร ฮะ บอกป้าดิ วันนี้โน